นี่ก็ทำการเดินไป ที่ รถของ น้องชื่นใจขึ้นรถนะครับ เดินมาเรียกทำไมเรียกโอ้โห แต่โอ้
ไปบ้านก็
ขึ้น
ยากเลย
เราจะได้ขึ้นรถแล้วครับน้อง ชื่นใจครับตอนนี้
คุณไปไหนมีสูตรสำรองมาสิ
อ่ะสูอยู่หันนะอยู่ยาวคือประมาณอ่ะ
ส่วนผู้
ครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ โอ้ขึ้นแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับโอ้ครับ เอาค่อยขึ้นครับค่อยขึ้น ค่อยเป็นค่อยไปครับโอเคโอ้ โอ้ตกไม่ตกโอ้โห โหขึ้นง่ายมาก โอ้ย
เป็นยัง
ไปกันไปกันโอ้หาทีมงานครับสามหนุ่มเฝ้าช้าง กำลังจะทำเปนอนยังไม่ได้นอนเลย ชื่นใจครับชื่นใจ ข้างหน้าฝนตกนะครับท่านผู้ชมเปียกแน่นอนไม่ต้องห่วง เออว่ะโทรศัพท์ว่ะ อันนี้มันเปกันฝนตกเด็ จริง ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยว มันมูจะขึ้นเว้ยทางใดขึ้นทางใดน้ำ โอ้ น้ำมันไหลแห้งกันนี่ อุ้ยเนาะ
พี่มาส่ง
<laughs> เอาเรือมาก่อน เชิญไปเลยเชิญ สามเมื่อคืนในวันนั้น เชิญมาเชิญ
มันคือลีลาเลยขึ้นจังวะ
เชิญลูกเชิญ ไล่ไปก่อนไล่ไปก่อนใจเย็น เชิญลูกเชิญ
มาเร็ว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  เยอะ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 กลับบ้านเยอะ
มันไหวหน้ามันสร้างนะ อเดียนเมื่อยแล้ว มาลูกมาแล้วลูกแล้วลูก เฮ้ย อาปีดบ่ปีดลงบ่ ระวังเด้อระวังเด้อเป็ด เชิญลูกพ่อ โอ้ยเนาะ เชิญ ดึงมาดึงซ่าไปเน่ เชิญมาเชิญลูก ลูกมาลูก ดึงเรือซอยกันนะครับดึงเรือซอยนะ ดึงเรือนะโอ้ย ดึงเรือนะดึงเรือ
ขาพี่แล้วขา
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
เลือก
ขึ้นมาลูกขึ้นมาเชิญ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยหนอลูกข่อย ขึ้นมาลูกโอ้ย หัวมันลอยตามน้ำไปอ่ะ โอ้ลูก ขอได้ลูกเลย ฮะ บอครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีดอะมีดอะ ไอ้ มีมีดปะ มีดไหม เดี๋ยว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  เออ บอสใส่แล้วครับใส่แล้วครับโอ้ยขอบคุณหลายๆนะผม
ขอบคุณที่ช่วยเหลือครับ
หลายเอ้ย
ขึ้นมาแล้ว
ไม่ได้ขวัญเอ้ย เยอะน้อง โอ้ยใหญ่ ผมก็ชอบอย่ามันตื่น
ยัง
ก็ได้ คอยยาจ้างคอยไป
ยังนกยังนก ยังรอแล้วยัง
ต้องมายืนขวางกันไว้ วิ่ง
แล้วผ้าหน้าไม่ยอมใส่
เอาแล้วไม่ใส่หัว
อันนี้ขั้นชันมากเลยเป็นรองใช้มาโคตร
อ่านอีหลีบอก ผมแม่ ทางนี้ เอานี่เอา
แม่น
เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้รูเล็กเหรอ
เพราะฉะนั้นเขานอกจากเรามัดเสียกล้าม
อุ้ยอะไรวะ
มัดเสียกล้าม
ก็มันผิดนะคนเนี่ย
มันเนาะ มัดเสียกล้าม
อันดึงของมันปึ๊ดใส่หลอก
พี่หน่อยตัว
โอ้โห
ที่บ้านเขามีช้างงาแต่ก่อน
และที่สำคัญก็คือขึ้นแบบ
เก็บไป เก็บไป เก็บไป
ไปเปลี่ยน ชื่น กล้องหนูกล้อง ถอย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 เจ๊
ถ้าคุณแม่ร้อนกลาง ตมข้างๆก็ได้นะครับ
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนร่มคุณใหญ่มาก
อัญญาให้วาซานโอ้ยนี่ให้แอร์โฮสเตสมา
เสิร์ฟไงเสิร์ฟ
แอร์โฮสเตสมาเสิร์ฟครับ แอร์โฮสเตส แอร์โฮสเตส ส่วนท่านนักบินอยู่ข้างบนเลย
ค่ะไป Let's go.
ได้เวลาเดินทางแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.